โอกาสนี้ค่ะ ครูขอ เชิญนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งนะคะ ที่ประสบความสำเร็จได้เข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ ชัดชนเปลี่ยวดี วิศวกรรมโทรคมนาคม วิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสงขลา ชัยวัฒน์บุญจันทร์นะคะกำลังรอสอบตำรวจค่ะ จิรวัฒน์ธรรมเพชรเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ มอบพร้อมกันนะคะ ครั้งละสามท่านสามคนนี้รับมอบเสร็จปุ๊บมองกล้องด้วยนะคะลูก แล้วเดี๋ยวหนูลงไปยืนบริเวณด้านข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกับคุณครูที่ปรึกษานะคะลูก ก้าวขึ้นมาข้างหน้าอีกนิดนึงก็ได้ค่ะอ่าก้าวขึ้นมาข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะ มุมกล้องได้ไหมลูก ขอบคุณค่ะ ต่อเลยนะคะ ธนายุทธอินนาคค่ะ รอสอบตำรวจนะคะ นิติพันธ์ชัยรักการจัดการกีฬาสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ รอประกาศผลรอบที่สองนะคะ ปราทองสมวิศวกรรมทั่วไปวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลาจิรวัฒน์ตราชูวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ณัฐีพรหมยศวิศวกรรมเทคโนโลยีชีวภาพวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยจอมเกล้าพระนครเหนือ ธีรเมธภักดีวานิชการยางและพอลิเมอร์ วิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ ต่อด้วย นาคินอินสังสังคมศึกษาศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ นิติธรเนียมพงศ์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณ ภูวเดชคำประดิษฐ์การบัญชีการบริหารธุรกิจวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงนะคะ คนต่อไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ จิรัชยาขุนเสพพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ ชนานันท์บัวแก้วศึกษาศาสตร์ภาษาไทยมหาวิทยาลัยทักษิณณัฐนันท์หลักเมืองพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณ ต่อไปนะคะณัฐสิมาหมื่นพลิ้มค่ะ การจัดการ supply chain ธุรกิจทางอากาศวิทยาลัยโลจิสติกส์และ supply chain มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ นาทีทิพย์บุญศรีคณิตศาสตร์ศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะณภัสสรเลื่อนแก้วพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณ วิศวกรรมโยธาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สรัญญาภิกษุการศึกษาปฐมวัยศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณ ต่อด้วยม หกทับสามนะคะ กิติเทพจันทูลภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เกษมสารเต็มเกลี้ยงสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนะคะณภัสสังหนู สาขาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ณชนนชูสุวรรณสาขารัฐศาสตร์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนานครศรีธรรมราชค่ะ ณัฐพงษ์คชปักศรีรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปิยวัฒน์ขุนรามเทคโนโลยีการผลิตสื่อกลวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงนะคะ เบญจมาพรพรหมแก้วศึกษาศาสตร์ภาษาไทยมหาวิทยาลัยทักษิณสงขลา ประกายพลอยแป้นแก้วการจัดการซัพพลายเชนธุรกิจการจัดการโลจิสติกส์ทางอากาศมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ต่อด้วยบัณฑิตาศักโกระพาณิชยศาสตร์และการจัดการบัญชีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รัติการชุมศักดิ์ครุศาสตร์ปฐมวัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีวันวิสาหนูรามครุศาสตร์ภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี สุนันทาน้ำแก้วครุศาสตร์ภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ชวกรธรรมชาติวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาศาสตร์และการออกกำลังกายมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติตรังค่ะณัฐพัฒน์รัตนประพันธ์ครุศาสตร์สังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ต่อด้วยณัฐวุฒิดำชื่นศิลปศาสตร์การจัดการโรงแรมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ภัทรพลเกลี้ยงมากครุศาสตร์ดนตรีศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต รัชชานนท์ชูช่วยนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อภิเชษฐ์จันอิน โรงเรียนการเรือนเทคโนโลยีประกอบอาหารและบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตตรัง การธิกาช่วยเกื้อศึกษาศาสตร์ภาษาไทยมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา การบริหารงานตำรวจและกระบวนการยุติธรรมวิทยาลัยการจัดการเพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยทักษิณสงขลากัลยารัตน์สุวรรณวงศ์ค่ะ อวดีชูสอนศึกษาศาสตร์ภาษาไทยมหาวิทยาลัยทักษิณสงขลาอภิชยาหลวงน้อยเทคโนโลยีการประกอบอาหารและบริการโรงเรียนการเรือนมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตตรัง ต่อด้วยม หกทับห้าค่ะชวิตทองฉิมคณะศิลปกรรมศาสตร์ดุริยางคศิลป์ดุริยางคศาสตร์สากลมหาวิทยาลัยทักษิณ เทพบดีแก้วใหม่รัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณ รัฐเบศนวลขวัญวิทยาลัยฝึกหัดครูดนตรีศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพยะศึกษาศาสตร์การศึกษาปฐมวัยมหาวิทยาลัยทักษิณนภาวรรณแก้วหนูนวลวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติกระบี่ ปรัชนียาพรเทพรักษ์ครุศาสตร์สังคมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ปารินาฤทธิ์เหมือนการจัดการวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงพลอยชมพูหนูชูการศึกษาปฐมวัยคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณสิริวัลทองศรีมากครุศาสตร์การศึกษาปฐมวัยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช สาวิตรีวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติกระบี่ อนุเทพพงษ์ชนะครุศาสตร์สังคมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากชกรชัยรัตน์ศึกษาศาสตร์ภาษาไทยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ต่อด้วยกมลทิพย์จันทามนุษยศาสตร์ภาษาต่างประเทศมหาวิทยาลัยรามคำแหงเจนจิราแก้วกวน ครุศาสตร์การศึกษาปฐมวัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาตรีเพชรคงเจือนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ยธิดายอดนารีคณะนิติศาสตร์สาขาวิทยาการจัดการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาปีวรายุติธรรมรัฐศาสตร์สาขารัฐวิสาหกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหงพรีดีกรี พรพิมลจันอินศึกษาศาสตร์การศึกษาปฐมวัยมหาวิทยาลัยทักษิณ ราชธานี อนัญญาดำเกิดศึกษาศาสตร์สังคมศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณอาริยาจันด้วงรัฐศาสตร์สาขารัฐวิสาหกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหงฟรีดีกรี อาริยาปานภูศึกษาศาสตร์ภาษาไทยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี และคนสุดท้ายปิดท้ายปรบมือให้กับอุศราเขียวบุตรครุศาสตร์ภาษาไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ และนี่ก็คือพี่ๆชั้นม หก ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญมาเป็นรายห้องเริ่มจากหกทับหนึ่งค่ะลูกเชิญเลยค่ะบนเวทีส่วนหนึ่งแล้วก็ด้านล่างส่วนหนึ่งคุณครูที่ปรึกษาด้วยนะคะ